ทุกคนค่ะมีใครมองว่าซันวงศธรเนี่ยมาหากินกับแพรวพราวแสงทองกันบ้างคะแน่นอนค่ะว่าชาวเน็ตหลายๆคนเขาก็ถล่มคอมเมนต์นี้กันเยอะถล่มกันเยอะมากๆนะคะโดยที่บอกว่า ทางซันวงศธรเนี่ยค่ะ เข้ามาหากินกับแพรวพราวแสงทองเป็นอย่างนั้นบ้างอย่างนี้บ้างเนี่ยค่ะแล้วก็มาเกาะแม่แพรวกินนะคะด้วยความที่อายุเท่านี้ยังไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเลย วงลิเกก็เป็นของพ่อเหรออะไรแบบนี้ค่ะทางซันวงศธรก็เลยพิสูจน์ให้ดูซะเลยค่ะว่าฉันเนี่ยไม่ได้เข้ามาเกาะแพรวพราวนะแต่ละอย่างที่ฉันได้มาฉันโอนให้กับแพรวพราวแสงทองหมดเลยเพื่อที่จะให้เธอเก็บนั่นเองค่ะงานนี้บอกเลยนะคะว่าแฟนคลับหรือชาวเน็ตเนี่ยต่างก็คอมเมนต์กันรัวๆค่ะคุณผู้ชมค่ะมันมันเป็นกระแสมานานแล้วเนาะกับเรื่องราวนี้นะคะโดยที่บอกว่าทางซันวงศธรเนี่ยมาเกาะแพรวพราวกินเนี่ยมันเป็นกระแสมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็ว่าได้แต่ซันวงศธรเขามีความสามารถนะคะเขาอายุน้อยก็จริงแต่เขามีความสามารถค่ะบริหารวงลิเกของเขาได้นะคะดูแลช่วยคุณพ่อเนาะแล้วก็มาช่วยทางคุณแม่แพรวพราวแสงทองค่ะซึ่งจะได้ค่ารางวัลน้ำใจหรือมาลัยน้ำใจเนี่ยเขาก็ให้ทางคุณแม่แพรวพราวเป็นคนเก็บทั้งหมดเลยนะคะซึ่งล่าสุดนะคะเรียกได้ว่าเป็นการเตะบอลครั้งแรกของทางคุณแม่แพรวพราวเลยก็ว่าได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะที่สำคัญนะคะมีโมเมนต์ที่น่าประทับใจแล้วก็น่าจับตามองอีกโมเมนต์หนึ่งค่ะก็คือทางคุณซันวงศธรโอนค่าจ้างเตะฟุตบอลให้กับแม่แพรวพราวแสงทองค่ะคุณผู้ชมงานนี้หลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันก็เป็นเรื่องปกติมาอาจจะให้นิดๆหน่อยๆไม่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เก้าหมื่น นั่นเองค่ะโอนให้เป็นจำนวน เก้าหมื่น คุณผู้ชมสามารถดูได้เลยนะคะซันวงศธรโอนเงินให้ทางคุณแม่แพรวพราว ห้าหมื่น บาทนั่นเองค่ะนี่นะคะทางคุณแม่แพรวพราวเนี่ยเขาก็ออกมาโพสต์เนาะบอกว่าวันนี้แพรวพราวได้ค่าจ้างเตะบอลขอบคุณครับซันวงศธรมีอีกบอซันนี่นะคะก็ขึ้น โอนเงินเลยนะคะเมื่อ สิบสี่ กันยายนเวลา สี่ทุ่มเก้านาทีค่ะนายซันวงศธรธนาคารกสิกรไทยนะคะโอนให้กับนางสาวพัฒนันนะคะจำนวน เก้าหมื่น บาทนั่นเองค่ะโอ้โหบอกเลยว่าเลิศมากๆนะคะนี่เลยค่ะที่ใครเขาบอกว่าเอ้ยซันวงศธรเข้ามาเกาะแพรวพราวกินนะคะเห็นไหมคะเขาไม่ได้เกาะนะคะมีเท่าไหร่เขาให้แพรวพราวเก็บหมดเลยนะคะแล้วเขาก็เตรียมที่จะออกงานแต่งเร็วๆนี้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปว่าใครเลยอย่าไปบูลลี่ใครค่ะว่าเขาเนี่ยเข้ามาเพื่อเกาะคุณแม่แพรวพราวถึงคุณแม่แพรวพราวเขาจะอายุเยอะกว่าก็จริงแต่เขาก็สร้างไปพร้อมๆกันนะคะไม่ได้มีทางฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะเข้ามาเกาะกระแสหรือเข้ามาเกาะใครกินค่ะต่างคนก็ต่างทำหน้าที่นะคะทางซันวงศธรก็ช่วยเหลือทางคุณแม่แพรวพราวเต็มที่เช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็น สนับสนุนหลายๆเรื่องเนาะคอย support คอยให้กำลังใจถือว่าก็ดีมากๆแล้วนะคะเพราะว่าทางซันวงศธรเข้ามาในชีวิตของคุณแม่แพรวพราวหลายๆอย่างมันก็ดีขึ้นนะคะไม่ได้อยู่ที่เดิมเนาะเพราะว่าหลายๆอย่างมันก็ดีขึ้นนะคะอย่างเช่นในด้านของจิตใจนะคะจิตใจเนี่ยทางคุณแม่แพรวพราวก็ดีขึ้นเป็นอย่างมากเหมือนกันนะคะบอกเลยว่าใครที่ได้ติดตามเรื่องราวนะคะก่อนหน้านี้นะคะคุณแม่แพรวพราวก็เคยพูดว่าซันวงศธรเนี่ยเข้ามาทำให้ยิ้มได้แล้วก็เป็นพื้นที่ปลอดภัยอ่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยของทางคุณแม่นั่นเองนะคะทางแพรวพราวแสงทองเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกค่ะแค่ออกมาพูดบ้างบางครั้งนะคะว่าซันวงศธรเนี่ยเข้ามาเนี่ยก็มี อะไรหลายๆอย่างนะคะให้มันเปลี่ยนแปลงแล้วก็เกิดขึ้นเนาะอย่างเช่นด้อมคู่อย่างเงี้ยค่ะก็จะมีด้อมคู่มีบ้านฮักอย่างนี้เนาะแล้วก็จะมีรายการของซันวงศธรค่ะแล้วก็ล่าสุดนี้ก็มีกันแดด เอส พี เนาะคุณผู้ชมค่ะมีหลายๆอย่างที่เราเห็นว่าทั้งสองคนเข้ามาสร้างร่วมๆกันไม่ได้หาฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะที่สำคัญลิเกของเขาก็ยังดำเนินการต่อไปอยู่นะคะแล้วก็ทางอ่าแพรวพราวแสงทองก็ยังดำเนินการต่อเหมือนกันตอนนี้นะคะร้องเพลงเริ่มจะเก่งแล้วเนาะสำหรับเพลงอ่าลูกทุ่งนะคะลูกทุ่งอินดี้อย่างนี้ค่ะเริ่มเก่งมากๆแล้วนะคะบอกเลยว่าพอได้เห็นสลิปโอนเงินแบบนี้ก็ทำให้หลายๆคนเนี่ย ทำให้หลายๆคนเนี่ยก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยขาอ่อนกันอยู่บ้างนะคะบอกเลยนะคะว่างานนี้มีสั่นสะเทือนแน่นอนนะคะไม่ได้มาเกาะใครกินเด้อนี่เห็นกันแล้วใช่ไหมมีหลักฐานด้วยนะคะบอกเลยว่าชาวเน็ตแล้วก็แฟนคลับเนี่ยคอมเมนต์กันรัวๆต่างก็อิจฉากันเป็นแถบเลยทีเดียวนะคะบอกเลยว่าเลิศมากๆวงศธรสายเปย์ที่แท้วสันวาพี่น้องค่ะแล้วก็หลายๆคนก็พูดนะคะว่าเป็นสามีแห่งชาติหรือเปล่าคะเนี่ยนะคะไม่ได้เป็นครั้งแรกนะที่เราเห็นสลิปโอนเงินจากคุณซันวงศธรโอนให้ทางคุณแม่แพรวพราวแสงทองแบบนี้นะคะไม่ได้เป็นครั้งแรกเลยค่ะอันนี้เรียกได้ว่าเราเห็นกันบ่อยแล้วเนาะนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะมันพิสูจน์ได้ว่าคนคนนั้นจริงใจกับเราจริงๆเราไม่จำเป็นต้องร้องขออะไรเลยด้วยซ้ำนะคะก็เห็นว่าเขาทำทุกอย่างให้เรานะคะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกโมเมนต์ที่น่าประทับใจแล้วก็น่ารักมากๆแสดงให้ทุกคนเห็นแล้วค่ะว่าเขาเนี่ยเข้ามาพร้อมที่จะ support แล้วก็ดูแลครอบครัวของทางคุณแม่แพรวพราวจริงๆค่ะเมื่อวานนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกของทางคุณแม่แพรวพราวที่เตะบอลครั้งแรกใน ชีวิตที่แบบเตะครั้งแรกที่แบบ จริงจังเลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นการเตะบอลจริงๆครั้งแรกในชีวิตของทางคุณแม่แพรวพราวค่ะโดยที่ทางคุณแม่แพรวพราวเขาถามแฟนคลับนะคะบอกว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับงานฟุตบอลกระชับมิตร อี พี สองนะคะศึกลูกหนังแสงทอง เอส พี ปะทะตำนานคนอีสานนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกิจกรรมนี้กันนะคะเพราะเราตั้งใจให้ทุกคนมีความสุขไปกับพวกเรานะคะ สำหรับแพรวคิดว่ากิจกรรมนี้ดีนะคะ ผ่อนคลายดีได้ออกกำลังกายด้วยได้เจอมิตรภาพดีๆ แลกเปลี่ยนทัศนคตินั่นเองนะคะ ก็ออกมาโพสต์ขอบคุณแฟนคลับเนี่ยค่ะบ้าน เอส พี ที่คอย support แล้วก็แฟนคลับทางด้านอื่นๆเนาะไม่ว่าจะเป็นทีมงานแพรวพราวแสงทองเนาะบอสเอแล้วก็เจ้าของสถานที่ค่ะ แล้วก็หลายๆคนนะคะที่คอย support แพรวพราวแสงทองค่ะ แล้วก็ทางทีมงานทุกๆคนเลยแล้วกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้อมฮักบ้านคู่อะไรก็ว่ากันไปเนาะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันต่อไปแล้วกันนะคะ โพสต์นี้นะคะก็คงเป็นอ่าอีกโพสต์หนึ่งนะคะที่ทำให้หลายๆคนไขข้อสงสัยเนาะสำหรับว่าซันวงศธรเนี่ยเกาะแพรวพราวกินจริงหรออะไรแบบนี้นะคะ ก็น่าจะได้เห็นกันแล้วนะคะ มีการโอนตังให้สักขนาดนี้คงไม่ได้เกาะกันกินหรอกเนาะจริงไหมเออซันวงศธรถึงเขาจะอายุน้อย แต่เขาก็มีความสามารถค่ะ อย่าไปดูถูกใครเลยนะคะ เพราะสักวันหนึ่งนะคะ เราอาจจะเจอคนแบบนี้ก็ได้ค่ะอ่าฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะ ฝากติดตามศิลปินนะคะ ฝากติดตามผลงานของแพรวพราวแสงทองต่อไปซันวงศธรนะคะ หรือว่าบ้าน เอส พี เนาะคุณผู้ชมขาฝากกำฝากส่งกำลังใจ support กันต่อไปค่ะ ส่วนวันนี้จินเองต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบกันเลยค่ะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ